สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์ในเกม Lego Worlds นะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์ก็จะพาไปดำน้ำกันนะคะ ชวบมุด รู้สึกว่าใต้น้ำนี้จะมีปราสาทด้วยนะครับ ดูสิครับ แล้วก็มีปลาฉลามด้วย โอ้โห ปลากระเบนก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าปลากระเบนนี่จะกัดผมไหมครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ ชวบ ดึบดึบโอ้โห เฮ้ยมนุษย์มาน่ะกำลังส่องดูสาหร่ายอยู่ ไม่ใช่เว้ยนะมันส่องเราอยู่ตั้งหาก รู้สึกว่าใต้น้ำนี่นะคะ ก็จะมีทั้งปลาฉลามนะคะ แล้วก็ปลาโลมานะคะปลากระเบนด้วย โอ้โหวันนี้เดี๋ยวเมย์ก็จะพยายามอยู่ใกล้ๆนะคะ ว่าเรานี่จะขี่เจ้า ฉลามได้หรือเปล่านะคะขอว่ายก่อนชวบ นี่อะไร หินนะคะโขดหิน โอ้โหมีปลาหมึกด้วย น้องๆเห็นไหมคะ นั่นน่ะกระดึบกระดึบอยู่เลย โอ้โหดูสิคะ หนวดยาวเฟ้ยเลยแต่ขอขี่ก่อนชวบโอ้มนุษย์อยู่บนหัวฉัน โอ้ไม่ เหม็นไข่เฮ้ย เอาตูดไปไกลๆเลยโอ้โหอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้โหดูสิคะอันนี้เมย์กำลังขี่เจ้าปลาหมึกนะคะ ดูสิคะว้าวฉลามฉลามฉลามชวบนี่อยากขี่ฉลามนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปใกล้ๆก่อน นี่ในที่สุดเมย์ก็ขี่ฉลามได้แล้ว
Submerged secrets.
ว้าวเจ้าฉลาม โอ้โหดูหน้าตาของเจ้าฉลามสิคะ อย่างโหด โอ้โห มนุษย์ มาจับคีบของฉันทำไมเนี่ย ออกไปจากบนโต๊ะของฉันเดี๋ยวนี้นะ ออกไป โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้เจ้าฉลามอย่าดิ้น ออกไปจาก บนหัวของฉันเดี๋ยวนี้ นี่เราก็นั่งนะคะ ดูสิ นั่งได้ด้วยนะคะ อุ้ยเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยเขาบอก ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อุ๊ย นี่ มีเราขับด้วย ว้าวเท่ระเบิดเลยนะคะนี้ชวบนอนนอนถอยไปเจ้าปลากระเบนโอ้โหเท่มากเลยนะคะอุ้ยมีสอง นี่อะไรอะ ไหนลองขับเครื่องนี้ดูนะคะ นี่ โอ้โห มีแบบว่าให้เรานี่นะคะหนีบงับๆด้วย เจ้าเครื่องนี้เอาไว้ทำอะไร รู้สึกว่าจะเดินใต้น้ำได้นะคะโอเค เดี๋ยวเมย์นะคะขอดูดก๊อปปี้นะคะเจ้าเครื่องนี้ก่อน นี่ชวบนี่ดึงวิญญาณเลยนะคะของเครื่องยนต์นะคะโอเค แล้วเราก็ดำน้ำต่อ เจ้าดำน้ำนี่นะคะรู้สึกลักษณะจะคล้าย หุ่นยนต์นะคะและก็สามารถดำน้ำได้ โอเคเราก็ไปต่อเลยดำน้ำนอนโอ้โหดูสิคะ เหล่าปลานี่แบบว่ายเต็มไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะฉลามนะคะเป็นอะไรที่แบบดูเท่มากเขาบอก นี่แล้วเราก็ดำลึกลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ แม่ดูซิมีสมบัติใต้น้ำหรือเปล่า อุ้ยมีปูด้วยนะคะ เราก็ นี่จะลองใช้เครื่องนี้ดูนะคะว่าทำอะไรได้ ไหนดูซิขอหนีบงับๆหน่อย หนีบได้ไหม เดี๋ยวเราก็ลองดำดูต่อเลยนะคะว่าใน ท้องทะเลแห่งนี้นะคะมีอะไรอีก
โอ้โหดูหุ่นยนต์สิน่ากลัวจังเลยจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วยฉันกลัว เราก็ส่องดูเลยนะคะสัตว์ใต้ท้องทะเล ดูซิว่าเรานี่ โอ้เจ้าขอขี่หน่อยเจ้าฉลามช่วยนี่ เราก็ขี่ไปเลยลูกอู้หูว่ายไปเลยลูกว้าว เดี๋ยวเราลองขึ้นบนบกดูซิว่าเจ้าฉลามนี่จะขึ้นไปได้ไหม
แวบเอ้ยจะพาฉันไปไหน
ขึ้นบนบกหน่อยขึ้นไปบนบกหน่อยอ๋อฉลามเกยตื้นแล้วดูซิเดี๋ยวเราลองดูวิญญาณอุ้ยไม่ได้อะดูวิญญาณไม่ได้กระดึบกระดึบโอ้โห
ฉันต้องการลงน้ำปล่อยฉันลงน้ำเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องโชว์ความสามารถให้กับน้องๆดู
โอ้ไม่มาทับฉันทำไมเขาบอกฉันสู้นะ
โอ้โหเจ้าฉลามนี่ก็โจมตีโครงกระดูกตายคาที่เลยนะคะเดี๋ยวเราเก็บหัวใจก่อนชวบนี่ มีของมาขายอีกแล้วเจ้าฉลามพาฉันไปซื้อของก่อนเร็วฉันต้องการช้อปปิ้ง
ไปกับผมลงน้ำเถอะครับ
เดี๋ยวฉันให้อาหาร
อะชเวฟ
นี่
โอ้โหรักเลยคนนี้
อันนี้นะคะเราให้อาหารเจ้าฉลามเนี่ยนะคะเจ้าฉลามนี่ก็จะเป็นมิตรกับเราทันทีนี่เป็นลูกของเราทันทีและเจ้าฉลามนี่ก็จะคอยติดตามเราตลอดเลยนะคะ โอเค ดูซิว่าร้านค้านี่มีอะไรขายบ้าง นี้อะไรก็ไม่รู้นะคะมีซื้อเลยละกันแล้วก็ซื้อหัวใจด้วยในราคา 100,000 นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มหัวใจให้กับเรานะคะก็รู้สึกว่าจะเป็น5ดวงแล้วนะคะอ้าว ฉลามนอนแล้ว
โอ้
โอ้โหเจ้าฉลามเหนื่อยนะคะนอนหลับปุ๋ยฝันหวานด้วยนะคะดูสิไหนๆดูซิอุปกรณ์นี้ไว้ทำอะไร ชวับว้าวนี่คือกล้องส่องทางไกลนะคะนี่ส่องเห็นหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะอู้ปลาโลมากำลังว่ายน้ำอย่างชิลเลยอู้ดวงดาวสวยมากส่วนนี่ก็ส่องก้นเจ้า ม้านะคะ นี่เจ้าฉลามตื่นได้แล้ว ฟิวโอ้โห เจ้าฉลามนี่นอนน่ารักมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็ดำน้ำต่อดีกว่าสวัสดีจ้าปลาหมึกสุดสวย
เอ้ยฉันเป็นผู้ชาย
อ๋อเราก็ขี่เลยนะคะนี่แล้วกระดึบกระดึบเดี๋ยวเราก็จะทำการดูวิญญาณนะคะดูดิ ดูหน้าเจ้าตัวนี้ดิคะเจ้าปลาหมึกดูดิหนวดยูเยียเลยนะคะดูสิตาถลนด้วยนี่บีบแตรได้ด้วยนะคะหวานหวานหวานลงบนจากบนหัวของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะขอบอกเดี๋ยวฉันจะพ่นหมึกใส่เลยนะนี่เราก็ดูการโจมตีของเจ้าปลาหมึกสิโอ้โหมี8หนวดนะคะดูสิเราก็ให้อาหารเลยว้าวกินไปเลยมาเป็นลูกของฉันนะจ๊ะ กินอย่างยอมใจโอ้โหเจ้าฉลามนี่ก็ขี้เกียจมากโอเคเดินตามมาสิโอ้โหดูเดินตามมาก็แบบ นี่เจ้าฉลามตื่นได้แล้วฉันจะ ออกเดินทางแล้วนะ ไหนลองซิว่าเมนี่จะก๊อปปี้เจ้าฉลามได้ไหม แม่คะเจ้าหัวขโมยขโมยของไปแล้วครับตื่นตื่นเจ้าฉลามไปจับหัวขโมยเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหเจ้าฉลามนี่ขี้เกียจมากโอเคเราก็ทำการนี่ก๊อปปี้เลยอ๋อเข้าใจแล้ว พอเราให้อาหารเจ้าฉลามเนี่ยนะคะกับเจ้าปลาหมึกเนี่ยนะคะก็สามารถก๊อปปี้ได้เลยนะคะนี้ โอเคครับแล้วผมจะต้องไปหายานอวกาศของผมครับโดยการขับเครื่องบินตามหานะครับชวบโอ้โหร่อนลง โอ้โหผมนี่ร่อนแบบว่า นิ่มนวลมากเลยครับในที่สุดก็ถึงแล้วครับ และตอนนี้นะคะเมย์ก็จะเอาแท่งทองของเราเนี่ยนะคะที่เมย์หามาได้จนครบแล้วนะคะอันนี้ก็ครบ40นะคะก็เอามาใส่นี่เลยค่ะยานอวกาศของเราดูซิว่า เราเนี่ยจะได้อะไรนะคะพ่อคะพ่อกำลังทำอะไรอยู่อะครับ นี่เลยลูกกำลังเอาแท่งทองใส่ยานอวกาศและลุ้นของรางวัลน่ะ ว้าวตื่นเต้นจังเลยครับแต่ผมขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เจ้าฉลามขี้เกียจมากขอบอก โอเคชิ้นสุดท้ายชวบ โอ้โหดูซิว่าเราจะได้อะไรแทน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 โอ้โหรู้สึกว่าเราจะได้ปืนสีนะคะ
Special item unlocked.
เป็นปืนบล็อกนะคะนี้
Block Gun.
เดี๋ยวเราก็มาดู
The Block Gun is a mighty device that allows you to construct large structures in no time.
กันว่า ปืนบล็อกนี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลอง ใช้ปืน นี้กันเลยดีกว่าค่ะ เอ๊ะจะเล็งยิงตรงไหนดีตรงนู้นละกันโอ้โห ยิงแล้วนะคะอ๋อยิงแล้วก็จะสร้างนี่เลยเป็นบล็อกบล็อกขึ้นมานะคะดูสิคะ อ๋อ ดูสิคะ เรายิงตรงไหนก็จะขึ้นเป็นบล็อกบล็อกให้เลยนะคะ โอ้โหสะดวกสบายในการทำ ที่ กั้นนะคะกำแพงอะไรประมาณนี้นะคะนี้ ว้าวสุดเจ๋งนะคะ ว้าวว้าวว้าวตอนนี้นะคะเราก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ มาเจอมนุษย์หิมะเรียไอติมอยู่นะคะ ถือแท่งไอติมกำลังพูดคุยกันใหญ่เลย แล้วก็ทำการดูดวิญญาณ นี่ดูดของนะคะ ให้หมดเลย
เฮ้ยมนุษย์อะเขาดูดวิญญาณแกเฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกตอนนี้ฉันกำลังเลียไอติมอย่างฟินเลยขอบอก มาสิเข้ามาฉันสู้นะจะบอกให้เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามอนเข้ามอน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยว part หน้านะคะ เมย์จะไปให้ไกลกว่านี้ แล้วมาดูกันว่าเมย์จะพาไปที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ว้าวขุดลงไปดูดีกว่าต้องมีสมบัติแน่ๆเลย โอ้โห เจ็บตัวอีกแล้วเรา